สวัสดีค่ะ ขั้นตอนการขออนุมัติ แล้วก็การรับเงินรางวัลสำหรับการตีพิมพ์ผลงานวิชาการค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ การเตรียมตัวแล้วก็ยื่นคำขอ อันนี้คือส่วนของนักวิจัยเอง จุดเริ่มต้นเลย คือนักวิจัยต้องไปหาแบบฟอร์มคำขออนุมัติ แล้วก็เบิกจ่ายรางวัลมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เข้าไปที่เว็บไซต์คณะเลยครับ https colon slash slash econ kku ac th slash main หกแปดสองแปด ต้องดาวน์โหลดเป็นฟอร์มสำหรับขออนุมัติ แล้วก็เบิกจ่ายเงินสนับสนุนการตีพิมพ์โดยตรงเลย
พอได้ฟอร์มมาแล้วก็ต้องกรอกรายละเอียดต่างๆ ให้ครบถ้วนสมบูรณ์เลยนะคะ
แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กัน คือพวกเอกสารประกอบครับ ต้องเตรียมให้พร้อมให้ถูกต้องเลย
เอกสารประกอบนี่หลักๆ ที่ต้องใช้มีอะไรบ้างคะ
หลักๆ ก็จะมีเอ่อสำเนาบทความที่ตีพิมพ์แล้ว ที่เราเรียกกันว่า reprint นะครับ อันนี้เป็นหลักฐานยืนยัน แล้วก็ต้องมีผลการสืบค้นจากฐานข้อมูลอย่างเช่น เอส เจ อาร์ เพื่อจะดูเอ่อคุณภาพวารสารที่เราไปตีพิมพ์ และสุดท้ายก็จะเป็นเอกสารเกี่ยวกับการรับเงินครับ คือใบสำคัญรับเงิน อันนี้ต้องเซ็นชื่อให้เรียบร้อย พร้อมกับแนบสำเนาบัตรประชาชนที่เรารับรองสำเนาถูกต้องด้วยครับผม
พอนักวิจัยยื่นเอกสารครบหมดแล้ว ก็จะมาถึงขั้นตอนที่ สอง ขั้นตอนนี้จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบ แล้วก็อนุมัติภายในหน่วยงานแล้วนะคะ เริ่มจากเจ้าหน้าที่รับเรื่องตรวจเอกสารเบื้องต้น แล้วก็เตรียมเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการ จากนั้นเรื่องก็จะถูกนำเข้าที่ประชุมกรรมการบริหารกองทุนวิจัย เพื่อขออนุมัติในหลักการก่อน พอผ่านตรงนี้แล้วเรื่องก็จะถูกส่งต่อไปให้ฝ่ายการเงินตรวจสอบ แล้วก็คุมยอดเบิกจ่ายด้วย แล้วขั้นตอนสุดท้ายของการอนุมัติภายในล่ะคะ
อ๋อครับ สุดท้ายคือการนำเรื่องเสนอให้ผู้บริหารสูงสุด อย่างเช่น คณบดี ลงนามอนุมัติเบิกจ่ายครับ พอท่านคณบดีลงนามแล้ว ก็ถือว่าการขออนุมัติเสร็จสมบูรณ์ครับ
พอเรื่องอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ทางฝ่ายการเงินก็จะดำเนินการทำจ่ายโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีให้นักวิจัยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ